สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผมโอ้อนุโมทนาบุญสาธุบุญนำกันนะพี่น้องครับกับงานเข้าพรรษาถวายเทียนครับโอ้มีแต่คนแต่งตัวงามๆหมดเลยครับอ้าวผู้สาวทางไหนมาซากบหมู่นี่ใช้เราบาทนะสวัสดีครับป้าหน่อยครับจวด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 ครับผู้ใดบ่ได้มากอาจจะนะอาจจะอนุโมทนาบุญนำกันได้พี่น้องเด้อเหมือนครับ กับบรรยากาศวันอ่าถวายเทียนเข้าพรรษาครับโอ้สวัสดีครับคุณนายอบตเลี่ยนโอ้คือสวยเลยวันนี้นี่หน้าใสติงลิงอันนี้ไม่เขียวอันนั้นเนี่ยซื้ออะไรนะครับแนะนำซื้อนะแม่โออันนี้แม่ตุ้ยแม่ตุ้ยหรือแม่แต๋วหรือแม่ติ๋ว <laughs> เออสังเกตได้ครับอันนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับนี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่น้อยครับผู้ใหญ่เท่าครับเดี๋ยวครับนี่ตัวป้ามีแต่คนสวยๆงามๆนะครับอ่าขออนุญาตขออนุญาตเดินชมนะครับพี่น้องครับนี่เอาบรรยากาศมาเบิ้งหลวงพ่อกินข้าวกินน้ำครับโอ้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็มาเนี่ยสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับคุณนายโอ้สายชุดขาวจวดจวดเลยวันนี้ครับนี่อนุโมทนาสาธุบุญเลยครับนี่จวดจวด
อันนั้นพยากรณ์ฝน
อืมไม่ยังละบัดนี้ไม่ยังละไม่ยังละบัดนี้จัดสรรปันส่วนแหน่คือดับแล้วบัดนี้โอ้ยจัดสรรปันส่วนแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับอบตพงศ์ครับนะครับแล้วจักแสนเนาะมื้อนี้ครับ <laughs> พ่อค่ายพระอาจารย์นี่นะครับอ่าก็ขอกำน้ำหลายครับพี่น้องพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นแบบบ่ต้องบ่ต้องอันใส่ถ้วยเลยพี่น้องครับสิใส่ปิ่นโตเลยครับประเพณีของบ้านแพงครับนะครับใส่ปิ่นโตแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นก็สิเลือกใส่บาตรทีละอย่างสองอย่างสองอย่างแล้วก็คืนให้อ่าพี่น้องที่มาถวายนะครับพี่น้องครับปิ่นโตไผปิ่นโตไผก็จำเอาเด้อครับนี่โอ้ปิ่นโตลุงตู่จำบ่ได้บ่ได้เขียนชื่อจักตัวใดบัดนี้ครับนี่อันนี้พระอาจารย์เขียวนะครับพระอาจารย์จ้อยโอ้อันนี้อาจารย์มาใหม่คือบ่เห็นอาจารย์เขียวครับอันพระอันหลวงพ่ออันไปทางไหนครับหลวงพ่อน้อมคือบ่เห็นหลวงพ่อน้อมครับ
เพิ่นอยู่ครับเพิ่นอยู่
นะเอ้ามีคนลงลงอยู่ทางหุ่นอยู่บ่ครับโอ้ทางพุ่นกับประจำการทางพุ่นจักรูปครับทางพุ่นครับสี่โอ้พี่สี่ถึงที่นำทีมงานโดยพระอาจารย์จ่อยครับนะครับพระอาจารย์จ่อยครับของดีของขลังออกแล้วบ่ครับปล่อยแล้วบ่ของขลังนะ <laughs> เออ
สั่งซุ้มมาให้ดอก
สั่งซุ <laughs> สั่งซุ่มบ่ <laughs> ซุ่มใหญ่ๆครับนี่อันนี้พระอาจารย์สุดยอดนะครับนี่นี่จะได้ตัวดีวันที่หนึ่งที่สิบหกจวดด้วยครับด้วยนะครับนี่พระอาจารย์เขียวนี่แน่นอนครับ
เปิดรถกระบายคันตัวรับเช่นแล้วล่ะบ่เป็นหยังดอก
อ่ะตามมาเบิ่งครับบรรยากาศครับตอนนี้ก็สิมีอ่า แม่ๆเพิ่นก็มาเข้าเข้าเข้าจำศีลบ่ครับนี่ครับ เออ ผู้เฒ่าผู้แก่หลายครับบ้านแพงครับแถวบ้านลุงตู่สิหมดแล้วผู้เฒ่าผู้แก่บ่ค่อยมีแล้วครับนี่ครับ อืม เออต่อไปก็สิขโมยค่าศีล <laughs> ขอขมาขอศีลแหละครับนี่จำศีลแหละครับตอนนั้นโอ้บ่ครับมีแต่ผู้งามๆครับเนี่ยมื้อนี้วันทำบุญครับ โอ้คุณแม่นี่ก็มาจำศีลนำเพิ่นบ่ครับนี่ครับ จำหมดคืนเลยบ่ครับนี่สอดแจ้งจนฮอดมื้อเช้า โอ้มื้อนี้จักจักจักคนครับมื้อนี้มา สิบสาม สิบสี่ โอ้หลายอยู่นะครับเนาะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงบ่ครับ โอ้อนุโมทนาบุญนำนะครับเด้อครับผมสาธุครับ อืม อืมมาครับพี่น้อง อืม โอ้ป๋าอำนาจก็มาน่ะ สวัสดีครับป๋าอำนาจจวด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 เออ
พ่อรอกว่าเด้
นะ
พ่อรอกว่าเด้ผู้จัดการสองเนี่ยเนี่ย
บ่เหมือนเหมือนผู้จัดการไหม
ตอนเลยล่ะ
ตอนบ่
คุณก็คือ
เอ้าคือบ่อันแหมผู้จัดการมันคือบ่มีผมอันนี้คือมีผมนี่ <laughs> โอ้ บ่แม่นธรรมดานะพี่น้องผู้สาวก็มาลงวัดบ่แม่นแต่ผู้เฒ่าผู้สาวก็มีนะครับผู้น่ะ โอ้ครับนี่มีแต่ผู้งามมาเฮ็ดบุญครับ นี่คุณแม่โอ้ สุดยอดแต่ละคนมีแต่หน้าตายิ้มแย้มครับมาเฮ็ดบุญมานะครับ อ้าวพี่โอ้หายแล้วบ่แขนนะครับดีหายดีแล้วยังแขนน่ะ
ก็ยังชั่วแล้วค่ะ
ฮะ <laughs>
แต่ก็ได้ดิ้งดิ้งได้แล้วค่ะ
เนาะแล้วก็โยกได้แล้วใช่ไหม <laughs> โยกเก่งเต้นเก่งเด้อนี่ครับนี่แม่จ๋าแม่จ๋าครับนี่ อ้าว ตอนนี้ก็บางส่วนก็ ที่บ่มีปิ่นโตกลับก่อนแล้วครับพี่น้องครับหลังจากที่หยาดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ปู่ย่าตายายครับญาติผู้สูญเสียไปแล้วก็ อ่ากำลังทยอยกลับส่วนใดที่มีปิ่นโตก็สิท่าปิ่นโตก่อนครับพี่น้องอืมโอ้ วัดนี้ก็มีเมรุเผาศพด้วยครับเป็นวัดใต้ครับนี่ครับเผาศพ บรรยากาศสงกรานต์เขาก็มาเผาศพอยู่นี่ครับ อ๋อ ตามมาครับกับบรรยากาศ การทำบุญวันเข้าพรรษาเนาะผู้ใดบ่ได้มาก็อนุโมทนาบุญเอาได้พี่น้องเด้ออันนี้ สาธุเอาสาธุเอาครับ เมื่อเช้านี่ลุงตู่ตื่นตีห้าครับตื่นตีห้าเฮ็ด กินในสองทางครับบ่ว่าสิให้แม่สุภาพแหน่ให้ป้าหน่อยแหน่ก็เลยมาซ่ากว่าหมู่ครับ อ่า มื้อนี้เข้าพรรษาปีนี้บ่มีธูปเทียนใหญ่นะครับ ลุงตู่ก็มีอ่าธูปสองห่อน้อยกับเทียนสองห่อน้อย มาถวายเข้าพรรษานำเพิ่นครับบ่มีเทียนใหญ่นำเพิ่นครับงบประมาณยังบ่ทันมีครับพี่น้องครับเอาเอาตามงบประมาณครับ อืมว่าได้ป๋า
บ่กลับง่ายบ่
ฮะ
บ่เจ้ารถหยังมาย่างมาบ่
<laughs> มื้อนี้ ฮะ ขี่มอไซค์ คุณแม่ย่างมา มื้อนี้ไปทางใดมื้อนี้
ไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่มีโครงการเหรอ
ทำบุญนี่แหละ เดินสายทำบุญ
เออเดินสายทำบุญได้บัดนี้ครับพี่น้องครับโอ้ยคึกคื้นครับ
เข้าพรรษาพอดี
โอ้ตัวน้อยๆก็มาครับทำบุญพวกน่ะเก่ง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 กว่าศาลาครับนี่ โอ้อนุโมทนาบุญนำผู้เฒ่าผู้แก่ครับโอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ รอบไผรอบมันเนาะ ต่อไปก็สิเป็นคิวของคนเฒ่าต่อไปครับเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับอ้าว จวดจวดจวด <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ตื่นเหมือนครับพี่น้องครับตำยาแห้งครับ อ้าวมันนี่ก็เป็นมื้อปิดฤดูกาลเอ้ยมื้อบ่แม่นไป มื้อหยังเกาะไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าไลฟ์สดในกลุ่มปิดเนาะของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเด้อบัดนี้ครับพี่น้องครับ ขอให้อำนวยอวยพรเด้อให้ผู้เจ้าบ้านช่วยและคุณนายพรเด้อมื้อนี้ยอดวิวทะลุหมื่นเด้อมื้อนี้เด้อ
สาธุ
เอ่อให้คนเข้ามาดูเยอะๆมื้อนี้ครับช่องคุณแม่ลำเพลินเด้อครับ <laughs> จวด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 ครับ
คันฮอดหมื่นก็สิซื้อรถปิกอัพให้ลุงตู่แล้วคันหนึ่งเลย
ติดตาม
เออ
<laughs> ว่าว่าเอารถปิกอัพแต่ค้างงวดจะงวดกับพ่อดอก <laughs>
คันฮอดหมื่นคน
เอามันมามันมานี่เฮงรวยปังๆครับสวัสดีครับนะครับจวดจวดจวดครับมื้อนี้เป็นวันสันวันดีครับพี่น้องครับ
ครับเช่นกันเช่นกัน
เอ่อกลุ่มปิดจะเริ่มซื้อบัตรจองตั๋วซอยเด้อพี่น้องเด้อครับ อ่าบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนนครับทางเพจ หมอลำเพชรระเบิดแฟนเพจแต่พี่น้องเด้อครับโอ้ เบิ่งมาเล่นน้ำพระอาจารย์จะน้อยนะครับ โอ้กินง่ายๆนะครับกินได้บาทเลยพระอาจารย์เกียวปานพระธุดงค์เลยโอ้ จักสิเลือกเอาไหนเนาะกับข้าวกับน้ำหลายโพดไหมครับ อืม ตามมานัด <laughs> นี่แต่ได้แซ่บๆได้ข้างล่างครับ เนี่ย เพิ่นก็เลือกเอาอย่างละชิ้นอย่างละอันครับพี่น้องครับ ทางพี่ก็แล้วแล้ว ทางพี่ก็แล้วจัดสรรปันส่วน โอ้ อืมนี่ จวด ไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้ว แม่แตนก็มาครับผม คุณแม่เขียวก็มาครับ อันนี้ก็บ่รู้จักซื้อ <laughs> เออ เอาโอเคครับพี่น้องครับกับบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องมาสักนิดก่อนนะครับเด้อเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปสุขุสุขคนครับสาธุโมอนุโมทนาสาธุได้พี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง แม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อจะจวดครับ